แน่ผู้ใดมาแล้วหั่น โอ้ นีโน่ตัวนี้ นีโน่ นีโน่ นีโน่
บ่แม่น บ่แม่น
เอาผู้ใดสั่น
เอามาเบิ่งเอา
นีโน่ นีโน่
โอ้ย
นีโน่ โอ้ย พ่อมันตัวนี้
โอ้ย สิว่านีโน่ ฮะ
โอ้ย ว่านีโน่เนาะ
พ่อมันคักๆ เลย
เห็นรถว่านีโน่ พ่อมันตัวนี้
เออ
สิไปไส
นี่ละมาแต่ในบ้าน
สิเอาบักแตงโมให้
บักแตงโมหยัง
บักแตงโมนี่แหละ เอามาแต่บ้านนี่ล่ะ ไปออกไปยกมา ของแม่จันหอมเพิ่นซื้อให้
โอ้ บักแตงโม
บักแตงโมใส่บ่ล่มดอก
เอามาเฮ็ด หมายถึงว่าเอามาเฮ็ดน้ำแตงโมบ่
ว้าย บักแตงโมกินนี่แหม
พันธุ์ใด พันธุ์จินตลา พันธุ์นั้น
นี่ๆ เนี่ย เอาบักแตงโมมาแล้ว บักแตงโมมาแล้ว บ่แดงบ่หวานบ่คืนเงินเด้อ บักแตงโมมาแล้ว บ่แดงบ่หวานบ่คืน
โอ้ย
เอาล่ะ แตงโมมาแล้วนะจ๊ะ แตงโมเด้อ
ว่าบ้านแพงไปนี่
บ่ายหัวแต่มาเนี่ย
โอ้
เสียมาให้เนี่ย
ว่า โอ้
ไม่พ่อใหญ่วิทูลเนี่ย
ครับ ครับ พอดีเราอยู่บ้านนี่แหละ
แล้วก็ให้ครูมีมีนำ
ครับ ครับ ครูมีมี
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีหนึ่งคลิปนะครับ
มาสวัสดีครับพี่น้องครับ
แตงโมเด้อ แตงโมเด้อ พ่อใหญ่วิทูลอยู่เฮือนบ่เนาะ แตงโมเด้อ ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่เนาะ แตงโมเด้อ แตงโม
เออ
ไปแล้วข่อยว่า
ฮะ
เดี๋ยวขอลงก่อนแป๊บนึง
ไป
เอ้ย เมื่อวานนี่มาแล้วฝนตก
สวัสดีครับ
น้ำไหม สวัสดีครับ เมื่อวานมาแล้วฝนตก ของพ่อใหญ่วิทูล สามหน่วยเลือกเอาเลย จากพี่
เดี๋ยวตัวแทนครับ ตัวแทน
ตัวแทนเลยครับ
ครับ
ยกไปให้พ่อใหญ่วิทูลเลย
อ๋อ สองหน่วยก่อน
สาม เออ เอาเสียออกอะ
ครับ
พี่ขวัญชัย พี่ขวัญชัย
พี่ขวัญชัย โอ้
ขอบคุณนะพี่ขวัญชัยนะ มาถึงแล้วนะครับ
ได้หลายๆ เด้อ
เลือกเอาเลยครับ สามหน่วยใหญ่ๆ แล้วเอาไปไว้ก่อนก็ได้นะไหม เสียว่าบนหน้าถ่ายคลิปอยู่
ครับ
นัดกับเอ็ดดี้
เออ
เอ็ดดี้ว่าเอาบักแตงโมมาไปไอ้มาไลฟ์สดขายบ่น่ะ
โอ้ เราโทรบอกข่อยอยู่
เข้าไปสำนักงานแต่ว่าตอนนี้มาฮอดนี่ก่อน
แม่น
จะถอยกลับเข้าไปนี่ โอ้ เพิ่นตั้งกล้องลัดเลย <laughs> เพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นตั้งกล้องลัดเลยเสียออก หาพี่น้องฮอดบ้านแท่งแล้วเด้อครับเด้อ จะมีเบอร์มีมีมา
มีอยู่ มีอยู่
โทรบอกเราหน่อยเด้อ มาเอา
ได้ ได้
ให้มาเอาอยู่สำนักงานก็ได้
โอเคครับ
หรือว่ามาเอาอยู่นี่ก็ได้ตอนนี้
เอาอยู่สำนักงานก็ได้
ตอนนี้ละ
แม่น
อีกลูกนะ อีกลูกนะ
เอาเลยครับ เลือกเอาเลย เอาลายๆ ไหม หรือว่าดำๆ แล้วแต่น้ำหายเลย
โอเค
นี่แหละ โอเคครับ
ไปสามนะครับ
ขอบคุณพี่ขวัญชัยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่วิทูล
ครับ
ก็กินด้วยกันนี่แหละ บ้านสามหลัง แกถามว่ามีกี่คน หลายคนอยู่ เอา จัดไปครับ ขอบคุณครับ บักแตงโมลูกโตๆ หน่วยใหญ่ๆ เข้าสำนักงานเนาะ เข้ามาไหนเนาะ
เขาอยู่ เขาอยู่ เดี๋ยวค่อยซักผ้าแล้วค่อยก็จะเข้าไป
ว่า แม่น ขอสิถอยรถเข้าไปถ่ายเอ็ดดี้ได้บัดนี่
เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดนำ
มา ไปไลฟ์สดขายบักแตงโม เทื่อมีคนซื้อให้เพิ่นว่า
แม่นครับ
เอา
โอ้ย
ฮอดแล้ว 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 ของแม่จันหอม แม่จันหอมเด้อนี่ คนเอาของตั้งหลังละบัดนี่
เดี๋ยวประมาณนี้ก็ได้
เอามาตั้งหน้าพี่ลูกพี่
จากนั้นนะเดี๋ยวเปิดได้มั้ย
แม่จันหอมเพิ่นซื้อให้แม่ยายพร
บักแตงโมแม่จันหอมดิ
ครับ สามหน่วย
สามหน่วยร้อยวัน
สามหน่วยร้อย สามหน่วยร้อย
หน่วยละร้อย
สามหน่วยร้อย
หน่วยละร้อยก็จะรวยปีนี้ละ
โอ้ย คันหน่วยละร้อยก็รวยแล้วเนาะ
เศร้าล่ำแล้ว
สามหน่วยร้อย
ขอบคุณแม่จันหอม
ขอบคุณแม่จันหอมครับ เอา มอบ ส่งมอบแล้ว ส่งมอบแล้ว สิพากันไปไสเนี่ย มาละ สิมาหาลูกน้องสิ
เออ อยู่แถวนี้ละ
<laughs> สิมาหาลูกน้อง เอา โอเคครับ ขอบคุณครับ
สิมาหาลูกน้องมีอันขายแตงโม
ครับ ลูกน้องออกไปขายบักแตงโมก่อน ผู้ใหญ่บ้านมาพอดี นึกว่านีโน่ เอิ้นเพิ่นแฮงนีโน่ นีโน่ ว่าซั่นว่า ไป เดี๋ยวเข้าสำนักงานก่อนนะไหม
ครับผม
โอเคครับ ได้แล้วเด้อ บักแตงโมให้แล้ว
ครับผม
ของพี่ขวัญชัย
โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ
พี่ขวัญชัยเอามาถึงมือพ่อใหญ่วิทูลแล้วเด้อ พี่ขวัญชัยเด้อๆ
สามลูกใหญ่
สามลูกใหญ่ๆ สามหน่วยร้อย เต็มกระบะรถเลย
สามหน่วยร้อย
ครับ ผู้ใหญ่บ้านละสามหน่วยคือกัน
ไปกัน
ผู้ใหญ่บ้านของอันพี่พร ของพี่พรในแม่จันหอม
ครับ ครับ
โอเค
มากเลยครับ
ขอบคุณครับ สิเข้าสำนักงานไปหาไลฟ์สดเด่น
โอเค โอเค
ขายบักแตงโมต่อโอเคครับ
ครับ
พี่ขวัญชัยได้แล้วเด้อครับเด้อ ของอันพี่วิทูลเสียว่าจะโทรหามิมี่แล้วเนาะ
ครับผม
ครับ ครับ
ให้มิมี่ออกมาเอา ของแม่จันหอมคือกัน
ครับ แม่ก็ได้
โอเคครับ
ครับ
โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ แดดเปรี้ยง เมื่อวานนี่ฝนตกครึ้มๆ มาฮอดจอดถึงละสำนักงานมาเลย เห็นนั่งโขโมอยู่ผู้เดียว ไม่ใช่นั่งโขโมหมาอยู่ผู้เดียว
โอ้ย นั่งถามผู้ถามพวกแต่ทีมงานนี่นะ
มานั่งโขโมหมาอยู่ผู้เดียว เงินไหลวะ บอกว่าซักผ้าก่อน ว่าแต่ก่อนน้ำก้นมาดอก ว่าซั่นออกว่า ก็เลยไปได้สิไปไลฟ์สดกับแอดดี้สนอกว่า
งามนี่เนาะ
จัก
สวัสดีพี่น้องทางบ้านเด้อ
ทางบ้านทางซอง
มื้อนี้เขามาสำนักงานเตรียมความพร้อม ใกล้แล้ว อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็แม่นมื้อปิดฤดูกาลทีมงานเฮา
พุ้นแล้ว ไปหนองสองห้องพุ้นแล้วเฮา
แม่น มื้อนี้มันของสาวน้อยปิดมื้อนี้ มื้อนี้
เอา จังว่ากัน แต่ว่าตอนนี้สิมาไลฟ์สดขายบักแตงโมกับอีหยังเจ้าได้หยังมาหั่น
ปลาส้มตัว
เต้
ปลาส้มจังหวัด 30-40 โล
เออ ได้ปลาส้มมา
เพื่อพี่น้องหาผู้คนมาปิดวง เพิ่นอยากได้ไปกินกรุงเทพฯกรุงไทย
แม่นแน่เนาะ
แม่น
บักแตงโมข้อยก็เอาไปกินได้บ่กรุงเทพฯนี่ <laughs> เอาไปกินกรุงเทพฯกรุงไทยได้บ่บักแตงโมข้อยนี่
กัน
แต่ว่าบอกว่ามันถ่ายคลิปมันว่าดีๆ ว่าหั่น
ฮะ
มันถ่ายคลิปนำข่อยมันว่าดีๆ ว่าหั่น
วางใด
อันผู้ใดอยากเหมาให้ทีมงานก็เหมาได้เด้อครับเด้อ เบิดคันรถนี่ 5,000 มันว่า
ติ
เออ
แต่ว่าบ่รู้จักต้นทุนแต่ว่าเฮา
บ่ ว่าเท่าใด มันถามแล้ว
ติ
เออ เบิดนี่เท่าใด ซื้อมา 5,000 ว่ะ
เออ ว่า
เออ ซื้อมา 5,000
เออ
อันขาย 5,000 ว่าซั่น
ว่ากูสิได้หยัง กูสิได้ค่าแก่มาติติ โอ้ยเนาะ
ค่าน้ำมันน้ำมันบ่เอาหัวดอกว่าซั่นเนาะ
โอ้ย ว่า
เอาจังว่ากัน ใส่ละปู คือว่าเอาปูมาให้นำ
เอานี่เด้
ปู โอ้ เอาปูมาให้เบิ่ง
ปูมาให้ส่องหลายองค์อยู่
หลวงปู่ฝั้น
ไปหาหลวงพ่อเจริญมื้อก่อนนั่นก็ได้มาหลวง
โอ้ ไปกับพระเอกฟุกอะ
แม่น
เอา
เดี๋ยวหลวงพ่อเจริญเล่าให้
ระหว่างถ่ามีมีอยู่ ไอ้มีมีมาเอา
เด้
สามหน่วยแม่จันหอมซื้อให้
โอ้ มีผู้ซื้อให้แล้วตัวนี้
แม่น ว่าหันแม่อัน
ท่านได้ออก
แม่จันหอมก็ซื้อให้อันพี่พร ก็ฝากไว้นำผู้ใหญ่บ้านแล้ว ของผู้ใหญ่วิทูลกับพี่ขวัญชัยให้ไปแล้ว
โอ้
เออ ก็เลยบัด
ข่อยก็บ่ทันได้อยู่เด้ ข่อยก็คืออยากกินหวานๆ
จังว่ากัน
บักแตงโมหั่นนะ
เดี๋ยวจะไลฟ์สด เอา เดี๋ยวส่องพระก่อนพี่น้อง ถ่าครูมีมีแป๊บนึง อุ้ย เอ็ดดี้เอาพระมาให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพระเอ็ดดี้ ส่องพระแล้วได้ป่ะนี่ วันนั้นหลวงพ่อคูณแถวคัดแยก ได้ยินเสียงรถมีมีมาแล้ว เอา มา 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 มาเอาแตงโมก่อน เอาส่องตาเท้า ส่องตา ส่องตา
บ่ได้ว่ากันว่าแต่
เออ พอแต่ได้ส่อง บักแตงโมจากแม่จันหอม
ขอบคุณค่ะ
มา มา มาเอา มาเลือกเอาเด้อ สามลูก เลือกเอาเลย นี่ มักไซส์ใดเลือกเอา จากแม่จันหอม มา มาเลือกเอาเลย ครูมีมี่ มันมีลายกับไม่ลาย จะเอารุ่นไหน มาเลือกเอาสามลูกสามหน่วย จากแม่จันหอมนะคะ แม่ใหญ่พรก็ได้ แต่ว่าให้ผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว เอาเลยค่ะ สามลูก
โอเค
ใส่ถุงเอาเลยนะคะ โอเคค่ะ เอา คลิปนี้กะสิส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิไปส่องพระต่อ เจ้าหาถุงมาใส่
จ้า
สามใบ เป็นอะไรขา
หัวเข่าเสื่อม
โอ้ย หัวเข่าเสื่อม มันสิเต้นได้บาดนี่ เอาจังว่ากัน
จ้า
เนาะ ดูแลสุขภาพ เอา ขอบคุณแม่จันหอม ขอบคุณหลายๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิไลฟ์สดกับเอ็ดดี้ แต่ว่าตอนนี้ส่องพระเอ็ดดี้ก่อน เอ็ดดี้เอาพระมา
เดี๋ยวช่วงนี้ส่องพระก่อนนะ
ส่องพระก่อนนะ เออ เบิ่งพระก่อนเอ็ดดี้ เพิ่นเห็นข่อยลงคลิปบ่ เพิ่นก็อยากให้มาส่อง เพิ่นก็เลยมาส่อง แต่ข่อยก็เบิ่งบ่เป็นดอก
เอาก็เบิ่งตามคลิปเขา
เออ เบิ่งบ่เป็น แต่ว่าก็เบิ่งไป แต่ว่าเมื่อคืนนี่เซียนพระมาหาข่อย
เจ้
อยู่อัน เพิ่นอยู่ขอนแก่น จารย์ตี ชื่อเพิ่นตีเซียนพระเมืองขอนแก่น
โอ้
เพิ่นก็เลยมาส่องเบิ่งให้ เพิ่นก็เฮ็ดดีๆ ตั๊ว
เจ้
เอาตรงๆ เด้อ เพิ่นว่า ตัวใดแม่นก็คือแม่น ตัวใดบ่แม่นข้อยก็บอกว่าปลอม
เราก็คัดออก
เออ เราคัดออกแล้วนี่ปลอม ปลอม อันนี้แท้
ส่องเปลี่ยนเนาะ
เออ แต่ส่วนมากแท้ของข่อยมีแต่พระใหม่ แท้ แต่ว่าเป็นพระใหม่แล้วว่ะ แต่ว่าก็ต้องเก็บไว้ อย่างขี้ร้ายก็เฮาก็คือว่าตกลูกตกหลานก็ยังว่าเป็นพระแท้
แม่น
คันพระปลอมจักสิเก็บไว้หยัง
รุ่นต่อไป
ตกลูกตกหลานก็ปลอมคือเก่านั่นแหม แม่นบ่ล่ะ เราก็เลยว่า เออ เราให้ความคิดดีๆ เอา โอเค สนอกว่า
อยู่กับศรัทธา
แม่น
อยู่กับคุยในเกียรติตัว
แม่นแล้ว ไม่พูดได้ท่ามัน
<laughs>
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ